หัวอะไร หัวหิน เนาะวันนี้เรามาพักที่รีสอร์ทใจกลางเมืองหัวหิน สไตล์มินิมอลเป็นรีสอร์ทเล็กๆมีประมาณหก หกหลังเองแล้วก็ราคาย่อมเยาเดี๋ยวเราตามทับทิมเข้าไปดูกันค่ะ นี่ที่นี่เขาจะเป็นชื่อเรือนเรือนแรกเนาะ มีทั้งหมดหกห้องเขาบอกว่าจะเต็มลูกค้าประจำอันนี้ก็จะเป็นเรือนเรา เรือนลื่นนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน อ๋อ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้นั่งกินเห็นทับทิมไหมคะ ทับทิมกำลังนั่งเป็นมุมกาแฟนี่ เขาก็จะมีไมโครเวฟมีกาแฟคุกกี้ให้นั่งกินได้นะ แล้วก็ใครมีอาหารก็มาใส่จานมีไมโครเวฟแล้วก็เราก็มานั่งกินตรงนี้ได้หรือกินที่ห้องก็ได้ใช่ไหมคะ เออก็มีที่นั่งเดี๋ยวเราให้ทับทิมพาไปดูห้องพักเรากันดีกว่าไป ตามไปเลยนะ วันนี้เราพักที่บ้านหลังนี้เรียกว่าเรือนรักไปเข้าไปในห้องกัน เป็นยังไง อ๋อก็จะเป็นบ้านไม้นะเป็นห้องแบบ โอเค แล้วก็ ทับทิมมาอยู่ตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก่อนว่าห้องน้ำที่นี่เป็นยังไงหรือห้องน้ำเป็นไฮไลท์ของที่พักค่ะเปิดไฟก่อนเลยนะคะไปเข้าไป อืมก็จะเป็นห้องน้ำอย่างนี้เป็นปูน นะแล้วก็ อ่ามีเครื่องทำน้ำอุ่น ใช่ <laughs> ก็มีให้แล้วก็มี เหมือนห้องน้ำทั่วไปเนาะเป็นแถวชักโครกไป
ขับขับขาและนับหนึ่งถึงสิบ
อ่านับหนึ่งถึงสิบค่ะเดี๋ยวไปดูเตียงก่อนก็จะมีถ้วยชากาแฟมีทีวีแล้วก็ตู้เย็นด้วย
สวัสดีนี่
ส่วนเตียงก็จะเป็นเตียงนี้
นี่ต้องดูแหวะมุมทานอาหาร
เตียงคู่มุมทานอาหารพาไปดูมาแล้ว
สวัสดี
อ่าเป็นไงบ้างคะที่นี่
ชอบไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็
แต่ต้องดู
มีไวไฟ
เราเดินไป
ด้วย
ร้อยเมตรถึงทะเลเลยทะเลหัวหิน
ใช่ ก็เดี๋ยวเราค่อยไป
โหหนูขอไปด้วยนะ
ดูทะเลกันนะคะจะพาเพื่อนๆไปดูทะเลกันเดินจากที่พักไปประมาณ หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นไปเราตามกันไปเลยค่ะ นี่นะก็จะเป็นทางเดินไปเดี๋ยวเราตามไปกัน นี่นะครับก็เป็นทางเดิน เราก็กำลังจะเดินไปกันก็จะเป็นทางสั้นๆเห็นไหมปลายทางนั้น ทะเลอยู่ แถวนี้ก็จะเป็นที่พัก
นั่นไงเห็นน้ำทะเลแล้ว
เอ่อส่วนตัว นิดนึงเป็นรีสอร์ทเล็กๆที่พักเล็กๆริมทะเลหัวหิน ส่วนทับทิมก็เมสวยไหมคะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกัน ตอนนี้เราก็เดินใกล้จะถึงทะเลแล้วนะคะ ไปทับทิมนำเพื่อนๆไปเร็วค่ะเห็นไหม นู่นปลายทางของเราเป็นทะเล สวยงามสดใสตามทับทิมกันไป สุขุลาอุไรใช่ไหมทิม <laughs> พาไปเพื่อนๆเดี๋ยวไปทะเลกัน ถึงแล้วชายหาดทะเลหัวหิน ทรายสวยมากเลยละเอียดแต่ร้อนสุดๆไปเลย
อุ้ยมีว่าวเต็มเลย
เพื่อนๆดูนะโอ้โห วันนี้เขามีมา เทศกาลอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยสวยมากๆ ทะเลหัวหินเราไม่ได้มาพักทะเลหัวหินนานมากแล้วเรามัวแต่ไปฝั่งตะวันออกแถวพัทยาระยองโอ้โหสวยจังเลย ตอนนี้เขาเล่นในนี่กันน่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ เต็มท้องฟ้าเลยค่ะเป็นว่าวเหรอไม่ใช่ว่าวมั้ง โอ้ยมีม้าด้วยค่ะม้า เย้ ลงเล่นน้ำทะเลแล้วค่ะหลังจากนั้นไม่ได้เล่นนานวันนี้หาดหัวหินสุดยอดไปเลยมีคนมาเล่นไอ้อย่างนี้ด้วยอ่ะที่บอกอ่ะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรเขากำลังจะขึ้นแล้ว
เมื่อกี้หนูเจอปลาด้วย
ค่ะมีปลาค่ะเดี๋ยวดูครับทีมเดี๋ยวดูพี่เขาขึ้นแล้วครับทีม ไปดูพี่เขาขึ้นฟ้า เดี๋ยวดูนะเพื่อนๆ ขึ้นไหมอ่ะไม่ขึ้นอ่ะ ทับทิมกำลัง ชายหาดที่นี่แบบสมบูรณ์มากสงสัยเราต้องเปลี่ยนจากเที่ยวพัทยามาเที่ยวหัวหินบ่อยๆแล้วล่ะ ดูสิ มีอะไรมั่งลูกน้ำใสมากดูสิ
หนูอยากเก็บหอยพวกนี้ไปอ่ะ
โอ้ยมีทั้งหอยทั้งแบบปูเสฉวนอากาศก็ดีมากๆเลย ฟินมากๆเพื่อนๆเออต่อไปเราคงจะเห็นเรามาที่หัวหินบ่อยๆละ เปลี่ยนที่มั่งไปพัทยาบ่อยแล้ว อากาศดีมากๆเลย สุดยอดสุดยอด เย้โอเคครอบครัวเราก็มากินบุฟเฟ่ต์ ไม่เบาเลย โอเคค่ะมื้อเย็นสำหรับครอบครัวเราค่ะ ตื่นแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันเอ่ย ไปเล่นทรายที่ทะเลกันปะเราไปกันเลยทับทิมตามเพื่อนๆไปเลยค่ะ ไปเลย <laughs> วันนี้อากาศสดชื่นสดใสเดี๋ยวเราเดินไปเล่นทะเลกันไปเล่นทราย โอ้ยทับทิมมีกระรอกด้วยเห็นไหม
เห็นแล้ว
น่ารักจังเลยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก ซาร่าจ๋ามานี่จ้า
โอ้ยที่นี่มีกระรอกด้วย โอ้ย ไปลูกปะไปกันเถอะเดี๋ยวแดดร้อนค่ะ
พ่อจ๋า
อืม
ตอนหนูเคยอยู่ที่บ้านอะหนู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 ไปหนูไปเล่นฟอนมายาหนูเจอหมาหนูก็ทำแบบเนี้ยแล้วมันก็กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา
โอเคป่ะเราไปทะเลกันดีกว่าค่ะไปเลย
แล้วค่ะหนูทำแบบ
เราไปทางเดิมกับเมื่อวานตอนเย็นนะคะแต่ตอนนี้ยามเช้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทะเลยามเช้าของหัวหินเป็นยังไงบ้างนะคะ
เราจะมารอดูพระอาทิตย์ขึ้น
โอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นไปนานแล้วค่ะ <laughs> ไปไปตามไปกัน จะถึงแล้วนะทะเลสงสัยว่าตอนนี้น้ำขึ้นอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกัน คนเขาตื่นมาแต่เช้าแต่ว่าเราตื่นสายหน่อยใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่าค่ะ
ตื่นเช้าหนูเห็นหมาม้าหมาม้าหมาม้ามีมือถืออยู่ที่หมาม้า
รอคะโอเค
แล้วป่ะหนูก็เห็นว่าป่านอนที่
โอ้ยน้ำขึ้นมาถึงข้างบนเลยลูก มันไม่ได้เป็นทรายเหมือนตอนเย็นนะลูกเห็นเปล่า อุ้ย มาถึงแล้วเย้ มีม้าด้วย Good morning เพื่อนๆหัวหินยามเช้าค่ะ แล้วพิมพ์ก็จะมาเล่นทราย ตอนเช้าน้ำจะขึ้นสูงมากเลย ชมเสียงคลื่นแสงแดดยามเช้ากันนะคะเพื่อนๆนี่มีพี่เขามาตกปลาด้วยนะ
แล้วหนูอยากเปลี่ยนชุดมาเล่น
สดชื่นมากเลย สาวมีความสุขมากเลยก่อนที่เราจะกลับ ไปเรียนหนังสือต่อใช่ไหมคะ แต่ว่าเราค่อยมาใหม่เนาะ นี่คลื่นมาเต็มเลย กระโดดเลย ความสุขของเด็กหญิงทับทิม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนละกันกับบ้านพักเดี๋ยวไว้เราจะกลับมาใหม่ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็มาพักที่นี่นะลีลินรีสอร์ท bye bye กับยายทับทิม
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ